อัปเดตสต็อกเดือนเมษาเดี๋ยวผมจะมาอัพให้ดูนะฮะว่ามีคันไหนบ้างแล้วคุณก็ลอง สวัสดีครับผมดอสครับจากดีพรรณรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะครับอันนี้เป็นอัปเดตสต็อกเดือนเมษาวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษาปี สองห้าหกเจ็ด นะครับเรามาดูว่ามีรถใหม่คันไหนเข้ามาบ้างบางคนอาจจะสังเกตว่าคลิปเราเนี่ยเอ้ยมันไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะมาอัพให้ดูนะครับว่ามีคันไหนบ้างแล้วคุณก็ลองจิ้มดูแล้วเดี๋ยวเราก็จะดูว่าจะคันไหนจะถ่ายเต็มกันดีนะครับโอเคมาคันแรก Toyota Innova ปี สองพันสิบเก้า เครื่อง สองจุดแปด ออโต้ดีเซลด้วยนะฮะคันนี้เนี่ยมือเดียวป้ายแดงนะครับใช้ผ่อนไม่ไหวเอามาปล่อยต่อทันทีนะครับรอบคันก็จะประมาณนี้อันนี้มีคลิปเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวคุณจะได้ดูคลิปเต็มเนี่ยก่อนคันนี้อีกก่อนก่อนคลิปนี้อีกนะครับอันนี้เป็นเจ็ดที่นั่งแต่ที่ผมชอบเนี่ยก็คือเขามีความเป็นดีเซลก็คือรถดีเซลในยุคนี้เป็นรถที่มีมูลค่ามากกว่าเบนซินนะครับมาดูกันต่ออันนี้ Camry ศูนย์ห้า ราคาแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเครื่อง สองจุดสี่ เบนซินครับตัว Q อันนี้เดิมๆเลยรถคันนี้ผมรู้ประวัติดีนะครับเจ้าของมีรถหลายหลายคันนะครับแล้วก็สภาพด้านในเอี่ยมนั่งเนี่ยนั่งสบายมีน้องแอดมินเคยไป test drive แล้วด้วยนะครับเขาก็บอกว่าเยี่ยมใช้ได้เลยนะครับโอเคไปอีกคันนึง อันนี้เป็นไททัน สองจุดสี่ ดีเซล สี่ ประตูออโต้ปี สิบแปด นะครับแล้วก็เป็นตัวนี้นะฮะไม่อยากไม่อยากอ่านผิดนะครับเป็นตัวนี้นะฮะตัวพิเศษนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยผมยิ่งชอบมากเดี๋ยวค่อยให้คุณดูแล้วกันให้มาดูสภาพหน้าก่อนนะราคาแค่ สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน เกียร์ออโต้ด้วยเราไปดูข้างในกันดีกว่าอันนี้รถเนี่ยเป็นสไตล์แบบล้างขายเลยนะครับดูดิเบาะดำส้มแม่งโคตรตัดกับสติกเกอร์ของตัวรถเลยนะแล้วก็ผ่อนเท่าไหร่คุณรู้ป่ะ หกพันแปดร้อยแปดสิบสี่งวดฟรีดาวด้วยบางคนงงว่าทำไมราคาถูกจังเพราะว่าเราได้มาถูกเราก็จะขายถูกนะฮะเราจะไม่อ้างอิงราคาจากใดๆทั้งสิ้นถ้าเราได้ราคามาสูงกว่านี้เราก็จะขายขึ้นมากกว่านี้แค่นั้นเองนะการขายรถสไตล์เต็นท์ผมไม่มีอะไรมากไม่มีสูตรคิดเลขไม่มีทศนิยมไม่มีอะไรทั้งนั้นได้มาถูกก็ขายถูกแค่นั้นนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
สี่ประตูออโต้ใครที่มองหารีบเลยเพราะล็อตหน้าไม่รู้ว่าจะราคานี้ไหมนะครับแต่ล็อตนี้ราคานี้นะฮะแล้วก็มาดูสี่ประตูรีโวตัวเตี้ยปี สองพันสิบหก สี่ประตูอย่างที่บอกเครื่อง สองจุดสี่ ตัว E ราคา สามแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับพร้อมล้อแม็กเลยหนึ่งชุดเรามาดูด้านหน้ากันหน่อยดีกว่าอันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดา แต่ที่เจ๋งตรงไหนรู้ปะตรงได้ได้สีดำ นะครับผมขอให้ดูด้านในนิดเดียวพอเหมือนเดิมนะฮะ เป็นแบบนี้นะภายในเป็นแบบนี้ ผ่อนก็ หกพัน กว่าบาทเหมือนกันนะครับ พวงมาลัย multifunction ใครที่อยากเปลี่ยนรถอยากได้รถกระบะบ้าง หรือจะเอารถไปเพิ่มเนี่ย คุณมาดูเลยนะครับ แล้วก็คงพลาดไม่ได้สำหรับคันนั้น หลายคนน่าจะแอบเห็น วีโต้ สามห้าเจ็ด ดีเซล ใครที่มองหารถ หรูๆไว้รับแขกนะครับ ซึ่ง การรับแขกเนี่ยเขาจะต้องใช้รถหรูแต่กำลังทรัพย์เราแม่งไม่พอเนี่ย คุณลองมาดูคันนี้ดูนะฮะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะครับ ผ่อนโอ้โห ผ่อนประมาณหมื่นนิดๆนะฮะ ฟรีดาวน์ปีขนาดนี้ฟรีดาวน์เนี่ย ผมไม่รู้จะด่าไงแล้วนะครับ ปีขนาดนี้ฟรีดาวน์ไม่รู้จะด่าไงแล้วนะครับ ผ่อนหมื่นนิดๆนะ ภายในเนี่ยเป็นเบาะทรง วี ไอ พี นะเป็น วี ไอ พี รุ่นแบบรุ่นคลาสสิกหน่อยอ่ะ ใครที่เสพงานเก่าอะนะ คุณอาจจะชอบอะไรแบบนี้ แต่คันนี้เอาไปไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะผมเห็นเจ้าของเขาเอามา turn กับโฟกนะฮะ แล้วก็เห็นจากการแต่งการปรับการจูนอะไรทุกอย่างเนี่ย คุณแม่งโคตรคุ้มถ้าได้ไป มาดูกันต่อสำหรับใครที่งบไม่ค่อยมีนะ แต่คุณแม่งดันมีญาติโกโหติกาเยอะ วิทปี สองพันแปด เครื่อง สองพัน ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท เกียร์ออโต้ ใครๆก็รู้ สิ่งที่ผมชอบเนี่ยก็คือสีน้ำเงิน แล้วตอนนี้อะไรรู้ไหม คลิปคันนี้ออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้ล้อแม็กใหม่มาแล้ว เป็นล้อสเปคเดิมๆหมดเลยนะฮะ แล้วเป็นของใหม่กิฟดูดิ โคตรดูดีนะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยมีสามแถวเหมือนกัน ใครที่ต้องการรถเล็กลงมาหน่อยนึงนะครับ ผ่อนสบายๆ แค่ สี่พัน กว่าบาทเนี่ย แล้วก็ฟรีดาวน์เนี่ย คันนี้เลยนะ Toyota Wish นั่นแหละนะฮะ ดูสภาพ ข้างๆ โคตรเอี่ยมเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ล็อตแรกเราขายไปเรียบร้อยแล้ว Toyota นะครับ Hiace สองจุดแปด นะฮะ หกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ติดจองไปแล้วคันหนึ่ง ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งคันนะครับ คันที่ผมเคยถ่ายเดี่ยวๆไปนั่นไปแล้วนะ อยู่ที่บัง บังอะไรนะ บังซอปะ
ทั้งสอง
บังซอแหนบแดงนะครับ เขารับทำอะไร
แล้วทำแหนบ
รับถูกต้องต้องเขาคงไม่รับทำอย่างอื่น เยี่ยมมาก เขาทำแหนบใช่ ก็คือเขาทำให้มันนิ่มมากขึ้น นิ่มแบบเรียกว่าเอาผาดอาย เอาผาดเห็นรถคุณแล้วได้ลองนั่งอายทันทีนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ไปหาบางซอเขาบางซอแหนบแดงนะครับ เขาทำให้มันนิ่มได้นะ แต่ผมขอให้คุณดูข้างในนิดนึงแล้วกันนะฮะ แล้วก็บางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยพี่ครับ แล้วมีเจาะมีกระจกให้ไหมมี แต่ผมจะไม่เจาะจนกว่าคุณจะผ่าน เพราะอะไรรู้ไหมเพราะบางคนอย่างบางเนี่ยเขาเอาไปแบบไม่เจาะกระจกเขาเขาไปเจาะเอง แล้วบางคนเนี่ยเอาไปแบบไหนรู้ไหมเอาไปเพื่อไปขนของเขาเลยไม่ต้องการเจาะกระจก ดังนั้นไฟแนนซ์ผ่านเท่านั้นถึงจะจัดการให้นะครับ มาดูภายในกันสภาพดีโคตรโคตรดีเลยนะ คุณอย่าไปมองว่าทุกคนต้องการกระจกหมด บางคนเนี่ยไปแคมปิ้ง บางคนไปขนของนะครับ บางคนเอาไปประกอบอาชีพเสริม จนเขากลายเป็นมหาเศรษฐี อันนั้นผมเวอร์ขึ้นมาเองนะครับ
หรือถ้าใครไม่รู้ว่าจะ custom ยังไงก็ไปดูคลิปที่เราไอ้นี่ถ่ายไว้แล้ว
กับ
เรามี reference ให้ดูว่าจะควรแต่งไงเผื่อไปแคมปิ้ง
กับบางซอ
คันที่เราถ่ายลงคลิปไงพี่
อ๋อใช่
ผมแปะ reference ไว้ให้
นั่นแหละครับ ย้อนกลับไปดูในคลิปนั้นเลยใช่ไหมต๊อป
ใช่ครับ
ถูกต้องเยี่ยมมาก เยี่ยมมากต๊อปไปกันต่อ เดี๋ยวผ่อนเท่าไหร่หมื่ หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บาทได้ถึง แปดสิบสี่ งวดนะฮะ แล้วก็ ถ้าใครอยากจะจัดไฟแนนซ์เนี่ยจัดได้นะครับ เพราะว่ามันผ่อนอย่างนี้ได้แล้วก็ต้องจัดได้นะ หรือถ้าใครอยากเอารถมาแลกเนี่ยคุณก็รีบมานะครับ ก่อนที่บังซอจะพาบังคนอื่นมาซื้อเพิ่มใช่ไหมต๊อบ เพราะว่า มีหลายคนนะมาซื้อนะจากบังซอเขาเนี่ยนะครับ โอเค มาดูกันต่ออยากได้รถเล็กๆ ไปให้ลูก มาดูคันนี้นิสสันมาร์ชปี สองพันสิบสาม แต่งพร้อมล้อแม็กหนึ่งชุดนะครับ สีขาวปี สิบสาม แสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะฮะ อันเนี้ย ขอเลย ยอดผ่อนนี้ต้องขึ้นไว้เลย ผ่อนแค่ สองพันเก้าร้อย เท่านั้น สองพันเก้าร้อย แถมฟรีดาวน์นะครับ เงินเดือนคุณแค่ หมื่นสองพัน คุณมาเอาได้เลย แบบที่ไม่ต้องหาใครมาค้ำแบบที่ไม่ต้องให้ใครมาช่วย แล้วคุณยังมีเงินเหลือเก็บอีกแถมได้รถเท่ๆนี้ไป มาดูกันต่อ คันนี้คือโคตรเด็ดเลย Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสาม ราคาแค่ สามแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท คุณดูหน้าเอาดิ โอ้โหแม่งโคตรหรูเลยว่ะ คันนี้นี่มีคลิปเต็มแล้วนะครับ คุณลองมาดูนะครับ ว่าคุณเอาไปเนี่ยแม่งเป็นประโยชน์กับคุณไหม ล้อแม็กสเปคเดิมๆ แล้วดูภายในกัน นะครับ ภายในเนี่ยอ่า เป็นแบบที่นั่งเดี่ยวแบบรถสปอร์ตใช่ไหม ก็คือวิธีขับเนี่ย ตอบมันต้องอย่างนี้ใช่ อย่างเงี้ยก็คือเหมาะสำหรับคนสูงประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เท่านั้น ถ้าคุณคนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ กว่า ก็ขับไม่ได้ใช่ไหม ไม่ถึงใช่นะครับ ก็คือล้อเล่น ถ้าคุณอยากได้เบาะเนี่ย ต้องจ่ายเพิ่มอีก หมื่นแปดพัน ข้างละ เพราะว่าเป็นเบาะแคมรี่แท้ทำจากหนังอาคันทาร่านะครับ ใช่ไหมต๊อบ
ไม่ใช่
ก็คือเบาะเนี่ยเอาไปซ่อมอยู่นะครับ แต่ผมดีใจมากเพราะว่าอย่างน้อยคุณได้เห็นว่าเนี่ย คุณได้เห็นทุกอย่างนะฮะ คุณได้เห็นทุกอย่างว่าแม่งสะอาดจริง พวกพี่ๆผมเนี่ยทุ่มชีวิตแทบตายในการจะทำความสะอาดรถคันนี้ นะครับ แล้วก็ ราคา สามแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ผ่อนประมาณ หกพันสี่ร้อย ได้ แปดสิบสี่ งวด ฟรีดาวน์ด้วยนะฮะ แล้วก็เรามาดูหน้ากันอีกรอบหนึ่ง หน้าหน้าสวยนะครับ โอเคนะ แล้วเราก็มาดูคันนี้กัน นี่คือ Mitsubishi Triton ตัวสูงแคปพร้อมล้อ หนึ่ง ชุดนะครับ เครื่อง สองพันสี่ ดีเซลปี สิบเก้า ราคาแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะ อันนี้เป็นตัวสูงเนียบมาก แล้วก็อย่างที่บอกรอบที่สองล้อแม็กหนึ่งชุดนะฮะ แล้วก็มันมีเซอร์ไพรส์อยู่ข้างในสำหรับใครที่บ้าคลั่งชอบเครื่องเสียงแบบว่าชีวิตนี้กูขาดไม่ได้ นะครับ อันนี้คือเครื่องเสียงโคตรชุดใหญ่ ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็คุณมาลองเปิดเล่นเอานะ ในวันที่คุณมาลองรถหรือว่าในวันที่คุณได้เป็นเจ้าของนะสำหรับคันนี้เนี่ยผ่อนแค่ หกพันเจ็ดร้อย เท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์แล้วก็มือเดียวป้ายแดงด้วยนะทุกคนแล้วก็ถือว่า ได้รถเด็ดๆมาเยอะนะครับ แล้วก็มาข้างหลังท็อปเลยนะ สองห้าเจ็ด Vigo Champ สองจุดห้า ปี สองพันสิบสี่ นะฮะ แล้วก็เป็น cab นะครับ พร้อมล้อแม็กหนึ่งชุด ล้อแม็กลายรูๆอ่ะที่พวก ไปลุยลุยป่าเขาชอบใส่กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูท้ายหน่อย นี่นะครับท้ายนะครับ เป็นสีดำนะฮะ อันนี้รถเนี่ยเจ้าของเอามาแลก Fortuner ไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูภายในกัน ภายในนี่โคตรเอี่ยม ทำไมถึงโคตรเอี่ยม เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยเขา ครอบ คลุมเบาะมาใส่ผ้าคลุมเบาะมานะครับ พอเปิดมาเนี่ยก้นคุณจะเป็นก้นแรกที่ได้สัมผัสเบาะคันนี้ นะฮะ สุดยอดมาก ราคา สองห้าเจ็ด นะครับ เดี๋ยวไปดูยอดผ่อนให้คุณแป๊บหนึ่งผ่อนเนี่ย ห้าพัน ต้น ห้าพันหนึ่ง นะครับ แล้วก็รถเนี่ยเป็นมือที่สองนะฟรีดาวด้วย เงินเดือนแค่ หมื่นสี่พัน เนี่ยก็สามารถเป็นเจ้าของได้โดยที่ไม่ต้องง้อใครให้มาช่วยผ่อนถึงแม้ว่าวันหนึ่งกิจการคุณจะจบสิ้นโดนไล่ออกจากงาน คุณก็ยังผ่อนได้แบบที่ไม่มีปัญหาอะไรก็คือไม่กระทบกับชีวิตคุณมากไป แล้วก็มานี่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไททันหน้าใหม่ cab เครื่อง สองพันห้าร้อย สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ เป็นตัวเตี้ยด้วย มาคู่กันสีดำไปแล้วนะครับ แล้วก็สีขาวคันนี้เรามีคลิปเต็มปะมีนะครับคลิปเต็มแล้วก็ฟรีดาวผ่อน หกพันสองร้อย รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน นะ โอเค สีขาวนวลเนียนมาก คุณไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว คุณแค่มีหน้าที่ดูแลเขาให้ดีนะครับ แล้วก็คันนี้ลดราคา นะครับ สงสารลูกค้ารายล่าสุดที่มาเอานะครับ ไม่มีเงินดาวนะเขาต้องดาวประมาณ ห้าหกหมื่น ขนาดเราลดราคาลงไปแล้วนะเขายังต้องดาวอีก คันนี้เป็น Isuzu All New สองจุดห้า ปี สิบสี่ ราคาแค่นะครับ คุณดูราคาแค่ สองเก้าเจ็ด ได้ชุดแต่ง X Series หนึ่ง ชุด ล้อแม็กสีทอง หนึ่ง ชุด ซี อี ยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็สติ๊กเกอร์นะ ตอนนี้เนี่ยลดราคาลงมาเหลือ สองเก้าเจ็ด เนี่ยผ่อนประมาณ หกพันสองร้อย ได้ เจ็ดสิบสอง งวดแถมฟรีดาวอีก คันนี้เนี่ยไม่มีมาอีกแล้วแน่นอน จะไม่มีวันมีอีกแล้ว หลังจากที่ผ่านไป ห้า ปีมันถึงจะมีมา เพราะว่าราคารถจะลดลงนะครับ แต่ราคานี้ไม่มีอีกแล้วแน่นอนนะ คุณรีบมาเอาสำหรับใครที่ต้องการใช้รถจริง ๆ นะครับ ไม่ต้องให้ดูแล้ว ให้ดูหน่อยดีกว่า เดี๋ยวคนแม่งคิดมากว่าเบาะแม่งเป็นไร
แต่เรามีคลิปนะพี่
ฮะ
เรามีคลิปเต็มนะ
คลิปเต็มราคาเท่าไหร่ สองเก้าเจ็ดป่ะ อ๋อ คลิปเต็มเราไม่ได้ลดราคานะครับ แต่คลิปนี้ลดราคา
แต่ ใช่ ถ้าเรามาดูคลิปนี้แล้วเราไปดูคลิปเต็มเราก็จะเห็นรายละเอียดเพิ่มเติมเพิ่มมากขึ้น
ใช่ ใช่ แต่ว่าราคาเนี่ยคุณมาเอาคลิปนี้ แต่ถ้าใครบ้า
ใช่
คุณสายสายอินดี้ไง
แต่ว่า เหลือจัด
อยากได้ราคานั้น คุณก็บอกใช่ป่ะ พวกสายผ้าบางใช่ไหม
ใช่
สายผ้าวินเทจเกี่ยวเกี่ยว
แต่ว่าเหลือจัด
อันนี้ก็ลดราคาเห็นปะปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า มัสโซนะครับ สามสิบสามจุดสอง สี่ ดับเบิลยู ดี ราคาแค่ แปดหมื่นเจ็ดพัน จากราคาเต็มเนี่ยแสนต้นหรือแสนกว่า เหลือ แปดหมื่นเจ็ดพัน น่าเก็บมาก โคตรบ้าเลยนะ คันนี้แม่งโคตรบ้า คันนี้แม่งน่ารักกระทัดรัดสไตล์แบบว่าเจ้าลูกเจ้าพ่อ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ โอเคแล้วก็มาด้านนี้กันดีกว่า นิสสันมาร์ชมาอีกแล้วนะครับ แต่อันนี้ปี สิบเอ็ด ราคาเหลือแสนสามหมื่นเจ็ดพันบาท พร้อมล้อแม็กหนึ่งชุด แล้วก็วัดรอบนะครับ แล้วก็เบาะภายในสะอาดมาก ผ่อน สองพัน กว่าบาทชัวร์นะเผลอๆจะผ่อนถูกลงไปอีกใช่ ผ่อน สองพันแปดร้อย ฟรีดาวน์แล้วก็ให้ดูเบาะนิดนึง นี่เบาะไม่มีขาดปีก ไม่มีล้ม เป็น Engine Start นะครับ Engine Start นะทุกคน แล้วก็ประมาณนี้ แล้วสุดท้ายนี้ผมจะให้ดูก้นยาริสหน่อย ยาริสก้นยาริสตัวใหม่นะครับโตโยต้าละยาริสราคาแค่ สองแสน กว่าบาท สองเก้าเจ็ด นะฮะ ราคาถูกโคตรนะ แล้วก็นี่เยี่ยมมาก เอางี้ท็อปให้เขาดูหน้าหน่อย เดี๋ยวผมจะระหว่างที่ท็อปไปดูหน้าเนี่ย ผมจะบอกราคาผ่อนให้กับพวกคุณ ผ่อนแค่ ห้าพัน ต้นนะ หมื่นสี่พัน ก็ออกได้แล้วฟรีดาวน์นะครับ แล้วก็เครื่องแค่ พันสองร้อย ตัว G โอ้โห ปี สองพันสิบแปด นะครับ แล้วก็ไปดูด้านนู้น Camry ปี สองพันแปด สองจุดศูนย์ ราคา สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท เกียร์ออโต้นะฮะ แล้วก็ผ่อนแค่ ห้าพันแปดร้อย เท่านั้นฟรีดาวน์เดี๋ยวผมให้ดูเบาะนิดนึง ภายในเนี่ยเป็นสีสีออกสีเทานกพิราบนะครับ แล้วที่สำคัญคอนโซลหน้ายังไม่มีรอยขีดข่วน แล้วก็มีคลิปเต็มแล้วไปดูกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ผมหวังว่าทุกคนเนี่ยจะตัดสินใจได้ว่าจะเอาคันไหนไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมใครที่ค้างค่างวดรถอยู่ แล้วมีคนบอกว่า เฮ้ย มึงไม่ต้องส่ง เพราะรถมันไม่ดี หรือว่ามึงไม่ต้องส่งเขาไม่มีสิทธิ์ยึด เพราะว่ากฎหมายบอกไปแม่งโค้มทะลุฝาบ้านแม่งไปเลยนะครับ ส่งไปซะ ถ้าไม่ไหวจริงๆ เอาไปขาย หรือว่าถ้ายังติดไฟแนนซ์อยู่เนี่ย ถ้าผ่อนมาเกินครึ่งของสัญญาแล้วเนี่ย ไปเปลี่ยนสัญญาซะ ให้คนอื่นเขาผ่อนต่อไปนะครับ อย่าไปเชื่อใครที่ว่ารถเนี่ยไม่มีวันโดนยึดแน่นอน หรือว่าเอารถไปคืนเขาเนี่ย คุณก็จะไม่เสียเครดิตแม่งโกหกไอเวนนะครับ สนใจคันไหนโทรมา ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ดีพนรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด K.อมรรัตน์ ไลน์ ไอ ดี S I W G Y ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ D อย่าลืมเติม S I ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์ประมาณนี้
มีนิดนึงพี่
ขอบคุณทุกคนมาก
หรือถ้าใครดูคลิปนี้แล้วเห็นรถในเต็นท์ผ่านๆที่เราไม่ได้แนะนำไป ก็สามารถแคปส่งแฟนเพจของเราได้
ถูกต้องแคปส่ง
ถามแอดมินได้
แฟนเพจได้หรือจะคอมเมนต์ไว้ก็ได้เพราะท็อปจะมาเป็นคนตอบแล้วขอเบอร์ แล้วถ้าท็อปขอเบอร์เนี่ย
หรือว่าแบบว่าเห็นแค่เสี้ยวๆรถก็สามารถแคปมาได้เหมือนกัน
แคปได้นะครับ แล้วก็นั่นแหละจะมีแอดมินตอบ หรือทักไลน์แอดมาเลยก็ได้ แคปมาได้เหมือนเดิมทุกคนรู้หมดว่าคันไหนนะครับ ประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ